Black Eagle reporting. Eagle pilot. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน มา พร้อมแล้วกด ready เลยนะครับ วันนี้มีคุณ จี เจ คุณปีก้า คุณโมชิวโกต้อม คุณลีโอ แล้วก็คุณอิซซี่นะครับ มาพร้อมแล้ว ready กันเลย ไปกัน มาครับสีม่วงครับคุณปีก้าครับเป็นอิรักครับคู่กับสีชมพูคุณอิซซี่ครับเป็นลิเบียแล้วก็สีส้มนะครับคุณลีโอครับเป็นอิรักฝั่งนี้ครับสีแดงครับคุณโกต้อมครับเป็นอเมริกาคู่กับสีน้ำเงินครับคุณโฮครับเป็นอิรักฝั่งสีฟ้าครับคุณจีเจเป็นอิรักเช่นกันนะครับ อือหืออิรักสองสี่นะครับอิรักสี่ครับ ก็อย่างว่าครับอิรักมันเป็น meta เนาะ โซเวียตก็ต้องเล่นอิรัก ช่วงแรกหมาครับนี่ครับสงครามหมาครับช่วงแรก โอ้วิ่งเข้าบ้านทั่วเลยครับดูครับ วิ่งเป็นสนามเด็กเล่นเลย อือหือ เอาเอาหมาหมา ตัดมาอีกทีฝั่งนี้ยังไง ยังไม่ได้เอาคนเข้าพีระมิดนะครับ แต่ฝั่งนี้เอาเข้าเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้สองฝั่งนี้ก็เช่นกันนะเอาเข้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาหมามาเปิดไหมครับดูครับหมาก็วิ่งไปเรื่อยครับ โอ้ลงรถมาพร้อมกันเลยครับ ฝั่งนี้เอา sentry มากันครับ ปิดบ้านไว้ครับ อุ้ยมีเทสลามาอย่างไวเลย แต่นี่ครับนี่ครับหมาหมาสีแดงหมาสีแดงวิ่งมาแล้วครับอืมตายตาย นี่ครับเปิดแบบได้ครับเห็นแบบแล้ว อืมแมงมุมขยุ้มหลังคาเข้าไม่ได้ครับ เอายังไงเอ่ย ช่วงแรกเกมยังเงียบนะครับไม่มีใครเล่นเกมเลยนะตอนนี้ เปิดปุ๊บมาปั๊บหรือเปล่าเนี่ย ไปบอไปบอ ไปถ่ายเบอร์ยี่ได้นี่ มาแล้วครับมาแล้ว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  วิ่งเข้าตรงไหนครับตอนนี้มี sentry มามี sentry มามี sentry มาเอ้ายังไง ได้ได้ไหมไม่ได้ครับหืมได้แค่แมงมุมครับ อะไรครับเนี่ย ตัดมาทีแล้วเกเทียครับมาครับสีแดงครับ คนล่มมาครับคนล่มคนล่มมาครับดูครับด้านหลังครับ ใจแล้วเกเทียมาล่อนะครับ เอานี่ครับมาเร็วรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าของพลล่มมาลงครับ เอาพลล่มไม่ได้ตั้งป้อมนะครับพลล่มตั้งป้อมรอครับ เรียบร้อยครับโอ้โหลงรถแบบนี้ไปแน่นอน ต้องขายทิ้งครับนี่ครับขายไม่ทันครับแต่ก่อนครับ จี ไอ สามบ้างครับ วิ่งเข้ามาคือตายหมดครับเรียบร้อยเลย ขยับเข้าบ้านนะครับอือหือ เซนที่เซนที่ยังไงเซนที่ นี่ครับต้องยิงครับต้องขายทิ้งครับนี่ครับย้ายบ้านไปหาเพื่อนเลยครับ ไม่ไหวครับเพื่อนเอาไลโน่มาช่วยแล้วครับ จะเอาไลโน่ไปเคลียร์ให้หรือเปล่านี่ครับไลโน่เพื่อนมาแล้วครับ ไลโน่วิ่งเหยียบเลยนะครับมันวิ่งเหยียบได้นะอู้แต่ก็เสียไลโน่เหมือนกันครับ คนรุ่นมาชุดนี้คุ้มมากครับของโกต้อมครับ ตัดมาทีฝั่งสีม่วงก็แบบมาอยู่กับเพื่อนเลยครับ แต่นี่ครับไลโน่มาแล้วครับของคุณครับเอายังไง ไลโน่บวกหมานะครับ อืมฝั่งนี้ก็หมาเหมือนกันครับเอามีมุมมาด้วยต้องถอยครับ ไม่รู้เป็นไรครับช่วงนี้ลิ้นผมเป็นเปรี้ยๆแล้วพูดไม่ชัดเลยครับใช้แล้วก็เทียมมาเคลียร์ครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับใช้แล้วก็เทียมมายิงครับไม่มีแฟกแกมากันนะครับ กลับไปหาเพื่อนนะครับ เอาเอามีแฟกแจกมาครับ แฟกแจกคันเดียวคันเดียวไหวไหมไม่ไหวครับนี่ครับ ต้องถอยครับ ตามขึ้นป้อมถอยมาแล้วครับฝั่งนี้จะวิ่งเข้าใส่ครับหมามาแล้ว พยายามได้ยิงแฟกแจกไปครับแตกแล้วครับเห็นลงแรกครับนี่ครับตัดลงแรกก่อนเลย นี่ครับเอาหมามารับได้เม็ดไดโน่ใส่กันเอาสีส้มมาช่วยสีส้มมาช่วยสีชมพูกับสีส้มบวกกันครับตัวนี้ เอายังไง อือหือสีมันต้องถอยครับเจอเขาพลังบวกครับนี่ครับชมพูกับส้มครับ แต่สีแดงเริ่มมาครับมี จี ไอ มาดักไว้หน้าหน้าผาตัวนี้ด้วยครับวิ่งมาก็โดนยิงครับตัวนี้ โอ้ได้เปรียบเยอะมากครับ วูรถบังไฟ บังไฟมาแล้วตุ้มนี่ครับต้องถอยครับโดนไฟมาแล้วครับ แต่ฝั่งนี้ก็พยายามเข้าด้านหลังครับ อือหือไม่ได้ครับ นี่ครับมาแล้ว ใช้พลมมาครับ นี่ครับรถกระเทียมาครับโอ้โหไม่มีแฟกแจกประกันด้วยเอาแล้วไง นี่ครับอือหือยิงครับ พยายามตัดลงรถก่อนนะครับไม่ซื้อแฟกแจกครับ สีชมพูจะไหวไหมจะไหวไหมเจอรถกระเทียมสีแดง ไม่ไหวครับแฟกแจกมาคันเดียวคันเดียวแฟกแจกคันเดียว ฝั่งนี้ไม่สนใจครับแฟกแจกแตกแล้วเรียบร้อยครับ ยิงมาแหละคนต่อครับ โอ้โหไปแล้วครับ อืมฝั่งนี้ก็วิ่งเข้าแล้วครับ ต้องครับรถถังอย่าวิ่งหนีครับรอบนี้ครับเอาจะไปไหนครับ แต่ฝั่งนี้ก็โซนมาเรื่อยๆครับแมงมุมแมงมุมแมงมุมเข้าได้ไหมแมงมุมเข้าได้หนึ่งครับ พยายามตามยิงรถถังใหญ่นะครับแต่ฝั่งนี้ไม่สนใจหรือเปล่าวันนี้ครับพยายามตัดฐานใหญ่สีม่วงเลยครับ สีส้มเอาแฟกแจกมาช่วยครับต้องถอยครับรถกระเทียครับ เอาอะไรเนี่ยครับ แตกหมดนะครับ เรียบร้อยเคลียร์ได้ครับ ตัดมาที่อือหือเอาแล้วครับสีฟ้าวิ่งเข้าบ้านนะครับ นี่ครับต้องพับครับหมูพับฐานใหญ่มาตัวนี้ก็เจอตามครับ รถบังไฟยังไง รถบังไฟอือหือฐานใหญ่แตกครับ โอ้โห เสียหายมากครับไรโน่สามบังแล้ว นี่ครับตัดลงฟ้าไปเรื่อยครับ เนี่ยฝั่งก็ถอยมาเรื่อยครับ โซนครับ หมูกลับมายากนะครับแบบนี้ คนร่มเขาก็มาครับไรโน่เขาก็เข้าครับ ตัดงดต่อแล้วเรียบร้อยครับ เสียตังค์แค่พันเดียวนะครับตัดตรงแรกแบบนี้อือทำอย่างได้ครับตัดเรดาร์ต่อเลย ฝั่งนี้ก็มาครับสีแดงครับ กับสีน้ำเงิน โอ้โห เอาไม่อยู่ครับ นี่ครับวิ่งเข้าบ้านนะครับ ตัดเต็มที่ไปครับ นี่ครับ อือแตกหมดครับ โอ้รถแร่รถแร่รถแร่มาก็ไม่ได้นะครับนี่ครับไรโน่สามบ้างสองกัน มันยิงแหงอีหลี ตัดไปเรื่อยครับ ลงรถก็ไปแล้ว โอ้โห หายครับ ทำยังไงจะสู้ไรโน่สามบ้างได้ครับ ขายทิ้งเลยครับ ไม่ไหวครับ รถแร่มานะครับ รถแร่มาแล้ว แต่รถแร่ก็เอาไม่ไหวนะ นี่ครับมีเทล่า มีเทล่ามาช่วยครับ แตกจ้อย อือหือ มีแค่บาหลายคนนะครับฝั่งนี้ก็ไล่ไปเรื่อยครับ ไรโน่สามบ้างมันยิงแรงมากครับ พยายามปั๊มเทล่ามานะครับ แต่ก็บาหลายคนไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห เหลือครับ เหลือบังเกอร์ สองบังเกอร์ แล้วก็โรงไฟฟ้านะครับ พอถึงบังเกอร์ก็ไม่ไหวครับนี่ครับ แตกหมดครับ อือหือจะกันจากไหนครับ นี่ครับ Battle Fortress ก็มาแล้วครับ โอ้โห ดีครับ เหลือแค่บังเกอร์โรงไฟฟ้านะครับ ก็น่าจะจบเกมแล้วครับ เอาไม่อยู่ครับ อือหือ อะไรครับเนี่ย แตกแล้วเรียบร้อย เอายังมี sentry อยู่นะ sentry ไปแล้วเรียบร้อยครับ เป็นคุณโกต้อมคุณโฮแล้วก็คุณทีเคนะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไป ใช้เวลาไปเก้านาทีครับ อ่ะผมจะรีห้องให้นะครับ รีห้องเสร็จผมก็จะ รอบนี้ขอเป็นสองสองสองนะครับ